นี่คือเจดีย์สามองค์นะครับ เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เราขึ้นมาข้างบนแล้ว
ครับยัง
อ้าวอ้าว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดฉงเสิ่นซวื่อ
เออ
ซึ่งเป็นเป็นบริเวณเดียวกันกับเจดีย์สามองค์นะอยู่ข้างบนนี่สวยมากข้างในจะเป็นพระจะมีพระพุทธรูปอยู่อ่านักกรเข้ามาหน่อยมาเจ้าแจ้หน่อยมาเป็นพิธีกรร่วมหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการกบนอกกะลานะคะ ก็ขอ อะไรนะคะพี่ชื่อวัด
ฉงเสิ่นซวื่อ
ชงสื่อซื่อค่ะ นะคะเราผ่านเจดีย์สามองค์มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเข้าไปในอะไรคะพี่คะ
ข้างในเป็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 นวิหารครับผมวิหารวิหาร พระสังฆมุนี
เอออ่าตามไปเดินกันตามไป นะครับเราเข้ามาข้างในแล้ว วัดก็จะเป็นอย่างนี้